นิยายเรื่องนางรำ โดยอาริตา บทที่ 48 ชนาไม่อาจจะทนต่อความอับอายได้ หล่อนเป็นคนกระพือข่าวออกไปด้วยตัวเอง แล้วเมื่อย้อนกลับมามองอีกหน หล่อนถูกตกเป็นเป้าวิจารณ์ต่างๆนานา จนไม่อาจจะทนได้อีกต่อไป สิ่งสุดท้ายที่ชนาหาทางออกให้กับตัวเองได้ก็คือหล่อนเก็บข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของหล่อนออกจากบ้าน คิดดีแล้วหรือนั่น คุณหญิงชมนาทได้แต่ถามด้วยความขมไหม้ในอก เธอสุดจะยับยั้งการกระทำใดๆของหญิงสาวได้อีก เมื่อชนาทำ ไม่ใช่เฉพาะหน้าของชนาที่แตกยับเยิน มันพลอยส่งผลกระทบมาที่เธอเข้าอีกด้วยอย่างมาก แต่เธอไม่แคร์คนนอกบ้านที่มีเสียงเปล่งพูดออกมาจากปาก นอกจากแคร์จิตใจเปราะบางของชนาลูกสาวของเธอถูกบั่นทอนความเชื่อมั่นในตัวเองไปมากทีเดียว แมวไม่มีทางเลือกอีกแล้ว เมื่อเขาทำกับแมวได้ถึงเพียงนี้ แมวก็จะหิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่บ้านเฉยๆแบบนี้แหละ หล่อนปิดกระเป๋ามันกองอยู่หลายใบ แมวจะเข้าไปรอวันที่เขาบอกว่าพร้อมที่บ้านของเขา ให้เขาอยู่ในสายตาของแมว แมวจะไม่ให้เขาทำอะไรที่เขาอยากจะทำ อย่างเช่นการไปเริงร่ากับแม่นางรำคนนั้นแมวจะเริ่มต้นจัดการกรอบชีวิตของเขาให้เข้าที่ ดูเหมือนตะปูที่ตอกยึดตามมุมของกรอบนี่มันออกจะหลวมๆไปสักหน่อย แมวแม่อยากจะเตือน เธอพูดได้แค่นั้นเมื่อชนายกมือห้าม ท่าทางของหล่อนบอกว่าไม่พร้อมจะฟังถ้อยคำเตือนใดๆ แม่ขา แมวรู้ว่าแมวทำอะไรลงไป แมวหาทางออกได้ทางเดียว แมวรู้ว่ารักเขามากเหลือเกินมากเกินกว่าจะทำใจให้เป็นเรื่องผ่านเลยไปเฉยๆ แมวเสียไปมากแล้วนะคะ แมวเสียทั้งตัว เสียหน้า เสียชื่อ เสียเกียรติยศ แล้วแมวจะอยู่นิ่งๆ รอให้เขาพร้อมได้ยังไงกันคะ แมวกลัวตัวเองจะเสียฟรี รักของแมวไม่ใช่สิ่งที่เขาจะเหยียบย่ำเล่นแล้วไปสนุกสนานทีหลัง ดวงตาของหล่อนเจิดจ้าขึ้น ราวกับอ่านความคิดของมารดาออกปรุโปร่ง รับรองค่ะแม่แมวจะไม่ทำเรื่องร้ายๆ แมวจะไม่แตะต้องเขา ความรักไม่ได้ควบคู่กับการทำลาย เขาเพิ่งกลับเข้าบ้าน ยังไม่รู้ว่าบัดนี้ชนาได้เข้ามาครอบครองความเป็นผู้หญิงในบ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้ว ไม่มีใครรายงานเขาเมื่อชายหนุ่มเดินดุ่มๆขึ้นมาชั้นบนตามห่างๆด้วยระวี พอจะเลี้ยวเข้าห้องพี่ไทยก็ชะงักเมื่อหางตาเหลือไปเห็นสีสันแพรวๆของอาภรณ์แบบกรุยกรายพอหันไปมองตรงๆเขาก็หยุดชะงัก บนต่างไม้ตรงมุมห้องโถงพักผ่อนชั้นบนใกล้ๆกันกับหน้าต่างกระจกบานยาวนั้น ชนานั่งสง่าด้วยมาดนางพญาและหล่อนสวมชุดอยู่กับบ้าน เกิดอะไรขึ้นระวีตามมาหยุดอยู่เบื้องหลังเขาอีกด้วยงงงันไม่ต่างกันไปจากผู้เป็นนายสักเท่าไหร่ งงมากเหรอคะคุณไทยที่เห็นแมวที่นี่ เขาเดินเข้ามาใกล้ๆโต๊ะไม้ที่เคลื่อนที่ได้ด้วยลูกล้อข้างใต้มีถังน้ำแข็งมีขวดเหล้าและแก้วพร้อม ชนาเอื้อมมาหยิบแก้วบางใสก้านแก้วสูงขึ้นอย่างกรีดกราย ดื่มต้อนรับแมวหน่อยสิคะ แมวจะบอกว่าแมวจะมาอยู่ที่นี่ด้วยนับจากคืนนี้เป็นต้นไป แต่เรา ถ้าคุณไทยจะบอกว่าเรายังไม่ได้แต่งงานกันแมวเข้าใจแต่ก็ไม่แปลกใจนะคะคุณไทย คุณไทยรับแมวเข้าบ้านในฐานะคู่มั่นแต่ภายในห้องนอนแมวจะเป็นเมียคุณจนกว่าคุณจะพร้อมแต่งงาน ชนาหลับไปแล้วเขาไม่ได้แตะต้องหล่อนเกินไปการเล้าลมหล่อนนิดๆหน่อยๆเพื่อให้หล่อนเงียบสงบไม่อาละวาดแล้วหล่อนก็เมามากเกินกว่าจะมองเห็นด้วยว่าเขาต้องใช้ความอดทนมากมายเพียงใดที่จะไม่จับหล่อนโยนออกไปจากบ้านของเขา ชนาดื่มฉลองให้กับตัวเองอย่างหนัก เหมือนหล่อนก้าวเข้ามาพบชัยชนะในรูปแบบของหล่อนเองเข้าแล้ว พี่ไทยเปิดประตูออกมาข้างนอกทันทีที่หลุดพ้นออกมาได้เหมือนเขาหลุดพ้นจากเครื่องพันธนาการหนักหน่วง คุณไทย ระวีเดินออกมาจากทางไหนเขาก็ไม่ทันสังเกตเสียด้วยแต่เขาก็รู้ว่านับจากเขาพาชนะเข้าไปในห้อง ระวียังไม่ได้ไปจากแถวๆนี้เลย เกิดบ้าอะไรขึ้นมานี่นะ ฉันงงไปหมดแล้วนะระวี ชนาจะทำเรื่องยุ่งอะไรอีก ผู้หญิงนี่บทจะร้ายก็ไม่ใช่ย่อยหรอกครับ คุณแมวเธออาจจะเลือกพบทางที่ดีที่สุด แม้จะยังไม่มีการแต่งงานคุณไทยไม่มีทางจะเลี่ยง แปลว่าชนาจะอยู่กับฉันที่นี่ ก็ไม่ผิดนี่ครับ พี่ไทยทิ้งตัวลงนั่งยกมือกุมขมับ ท่าทางหดหู่เหมือนหมดอะไรแล้วในทุกสิ่งทุกอย่างระวีรู้สึกเวทนาเจ้านายเป็นอันมาก เขานั่งใกล้ๆกันนั้น ค่อยๆหาทางแก้ไขไปทีละเล็กทีละน้อยดีกว่าครับคุณไทยอย่าเพิ่งวิตกเกินการไปเลย ถึงยังไงคุณแมวก็ขนของมาแล้วผมลงไปสอบถามจากเด็กๆข้างล่างมาว่า ตอนขนของลงมาจากรถเธอก็บอกเสียงดังฟังชัดว่าเธอมาเป็นคุณผู้หญิงของบ้านนี้ แมวจะมาเป็นหมายเลขหนึ่ง หล่อนบอกเมื่อนั่งลงบนโต๊ะอาหาร หล่อนเริ่มต้นพูดถึงสิทธิ์ของตัวเองในบ้านหลังนี้ มีพี่ไทยรับฟังด้วยสีหน้าเอื่อมๆ ลึกๆลงไปนั้นเขาขมขื่นเต็มล้น แม้จะไม่ได้พูดออกมาสักคำ ปล่อยให้หล่อนได้ฝันหวานไปตามใจชอบ และจะเป็นคุณผู้หญิงคนเดียว ไม่มีหมายเลขไหนๆตามมาเป็นพรวนด้วยนะคะ หล่อนมองดูระวีที่มานั่งร่วมโต๊ะด้วย จนแล้วจนรอดหล่อนก็ทำใจให้ชอบหน้าระวี ไม่เคยได้สักหน ฉันยังไม่ค่อยจะรู้กฎเกณฑ์ของบ้านหลังนี้สักเท่าไหร่ หล่อนเอ่ยกับเขาด้วยท่าทางปั้นปึง ระวีเงยหน้าจากจานอาหาร ทั้งที่ตอนแรกเขาจำกัดสายตาของตัวเองเอาไว้เพียงแค่นั้น ดวงตาของเขาเหมือนจะจุดประกายขันๆ อยู่ในส่วนลึกๆ ที่ชนามองสบตาแล้วก็ทนไม่ได้ ไอระวีมันกำลังหัวเราะเยาะฉัน หล่อนบอกกับตัวเองเช่นนั้นแล้วเดือดเร่าๆอยู่ภายใน นี่หากไม่ติดว่าพี่ไทยก็อยู่ตรงนี้ด้วย ไม่อย่างใดอย่างหนึ่งที่ประดับอยู่บนโต๊ะอาหารนี่แหละ ที่จะโยนใส่หน้าระวีเข้าบ้าง คุณคงจะรู้ดีกระมัง ก็พอทราบครับ คุณชนาจะให้ผมอธิบายให้รับทราบเมื่อไหร่ดีล่ะครับ ก็เอาให้ไวที่สุดแล้วกัน เขียนใส่กระดาษมาก็ได้ แล้วฉันจะศึกษาเอง ครับ ฉันก็ยังสงสัยอยู่นะ ว่าบ้านนี้มีกฎแปลกๆ อย่างการที่คนรับใช้ส่วนตัวจะมานั่งโต๊ะเสมอเจ้านายอย่างนี้ สุดที่พี่ไทยจะทนอยู่เฉยได้อีกต่อไป เขาเงยหน้าขึ้นโดยเร็ว คาถานับตัวเลขที่เขาใช้อยู่เงียบๆ ดูจะขาดผึ่งลงไปเรียบร้อยแล้ว เสียงของเขาค่อนข้างห้วนจัด ให้เกียรติกับระวีด้วย เขาไม่ใช่คนรับใช้ อย่างนั้นเหรอคะ หญิงสาวเลิกคิ้วขึ้นนิดๆ เสียงแหลมสูง ดวงหน้ายิ้มละไม หล่อนใช้ผ้าซับริมฝีปากเบาๆ แต่แมวยอมรับเขาไม่ได้มากไปกว่านี้ บอกตรงๆเลยนะคะคุณไทย การที่เขาติดสอยห้อยตามคุณไทยไปทุกหนทุกแห่ง เป็นผู้รู้ใจไปเสียทุกอย่างน่ะ แมวยังอดคิดไม่ได้ด้วยซ้ำว่า แค่รับใช้ทั่วๆไป หรือกระทั่งในห้องนอนบนเตียง คุณไทยก็ยังให้เขารับใช้ด้วย ชนา เขาเสียงดังลั่น แต่ชนายังยิ้มแย้มได้ พอๆกันกับระวีนั่นแหละ ระวีมองดูชนา เหมือนมองดูผู้หญิงกำลังพานพาโล เขาไม่ถือโกรธหล่อน นี่เพราะหล่อนหึงหวงแท้ๆเชียว ทำให้หล่อนมีวาจา โดยไม่กลั่นกรองให้ดีเสียก่อน เขาอภัยให้หล่อนได้ แต่เขาไม่รู้ว่าพี่ไทยเหมือนจะงวดลงทุกทีสำหรับความอดทน ทั้งที่ชนาก็เพิ่งเหยียบเข้ามาในบ้านหลังนี้เพียงคืนเดียว ผมไม่อยากได้ยินเรื่องเหลวไหลแบบนี้อีกเมื่อคุณบอกรักผมคุณควรจะให้เกียรติผมด้วยแล้วการให้เกียรติผมอย่างหนึ่งก็คือต้องไม่แตะต้องระวีเขาเป็นญาติของผมอีกด้วย คุณไทยบอกแบบนี้จนนับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะ แต่คุณก็ไม่ยอมจำสักที เขาเหน็บกลับมาอีกทันควัน อย่าร่วงเกินระวีอีก นี่เมียของคุณนะคุณไทย เมียที่จะทำหน้าที่แม่บ้านที่นี่เป็นใหญ่ทุกคนในบ้านนี้ต้องฟังแมวรวมทั้งญาติของคุณด้วยหากเขาจะอยู่ที่นี่อย่างผาสุกเหมือนเมื่อก่อน แมวไม่เคยชินกับการให้คนรับใช้ที่มีบรรดาศักดิ์เป็นพิเศษมาก่อน ผมก็มีข้อแนะนำให้คุณอย่างหนึ่ง พี่ไทยจบอาหารมื้อเช้าที่ฝืดคอมาแต่แรกในที่สุดเขาลุกขึ้นยืนดูเขาสูงตระหง่านจนชนาต้องแหงนคอมอง หัดเคยชินกับมันซะ แล้วมันจะเข้าที่เข้าทางไปเอง ที่นี่เป็นบ้านของผมมีกฎเกณฑ์ตามแบบที่ผมกำหนดมันขึ้นมา คุณมาจากที่อื่นมาเป็นสมาชิกใหม่ของที่นี่ ผมก็ยินดีจะต้อนรับ หากคุณจะยอมรับกฎเกณฑ์ที่นี่ให้ได้ไม่ใช่มาถึงแล้วจะมาเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่ที่นี่นะเข้าที่เข้าทางพร้อมแล้วไม่ว่าจะคนหรือของใช้ มันอยู่ในทางอันเหมาะสมแล้วทุกอย่าง ผมไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนผมขอเชิญไปที่อื่นเถอะ เขาย่ำเท้าจากไปแล้วชนาอ้าปากค้างหน้าซีดลง เขาพูดยืดยาวมากและไม่เคยสนใจเลยว่าหล่อนจะรู้สึกอย่างไรบ้างกับถ้อยคำเหล่านั้น แต่ระวียังคงนั่งอยู่หล่อนเห็นหน้าไม่มีพี่ไทยขวางอยู่อีกแล้วหล่อนเอาความโกรธความอายทั้งหมดที่ตัวเองมีอยู่โยนใส่ระวีทันทีด้วยเสียงกราดเกรี้ยว เพราะคุณ นิ้วที่ชี้หน้าเขาสั่นระริกไปหมดแล้ว เพราะคุณทำให้คุณไทยโกรธฉันระวีฉันขอบอกตามตรงว่าการได้เห็นหน้าคุณป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆกับคุณไทยเป็นเรื่องที่ชวนให้สะอิดสะเอียน ขอบคุณที่กรุณาบอกผม ฉันอยากให้คุณพิจารณาตัวเอง ผมทำอะไรไม่ได้นะครับคุณชนาสุดแท้แต่คุณไทยคนเดียวเขาคนเดียวเท่านั้นจริงๆที่จะสั่งผมให้ทำได้รวมถึงการพิจารณาตัวเองด้วยอย่างที่คุณชนาชี้แนะ ฉันสาบาน น้ำเสียงของหล่อนทอดต่ำลง มือหนึ่งกำผ้าปูโต๊ะเอาไว้แน่น ฉันสาบานได้คุณได้ยินเอาไว้ว่าฉันจะจองล้างจองผลาญกับคุณตลอดไปตราบใดที่คุณยังขวางทางฉันอยู่ ขวางทางผมนะหรือ แล้วระวีก็หัวเราะ ผมว่าคุณชนาเข้าใจผิดอย่างมากทีเดียว ผมไม่เคยขวางทางไม่เคยเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณกับคุณไทยที่จริงผมมีคำแนะนำดีๆเยอะแยะ เพียงแต่คุณชนาจะไว้วางใจผม เคยคิดบ้างไหมว่าคนสนิทที่สุดของคุณไทยก็คือผม และผมก็ย่อมจะรู้ดีที่สุดว่าเขาชอบหรือไม่ชอบอะไรบ้าง แต่คงจะเป็นไปได้ยากมั้งครับ คุณชนาจะไม่มีวันลดตัวมาขอคำแนะนำจากผมเป็นอันขาด ใช่ไม่มีวัน ก็น่าเสียดายนะครับ ฉันจะไม่เสียดายอะไรทั้งนั้น หล่อนเน้นเสียง มีเรื่องหนึ่งที่ฉันจะต้องทำให้ได้ไวที่สุดก็คือทำให้คุณไปจากบ้านนี้ไปจากวิถีชีวิตของคุณไทย ให้มันรู้กันไปว่าระหว่างคุณกับฉันใครจะอยู่ใครจะไป คุณชนาคงจะยังไม่ทราบว่าผมเป็นคนดวงแข็งมาก ส่วนใหญ่มักจะอยู่มากกว่าไป คนที่ไปไม่ใช่ผมแน่นอน ฉันเองเกณฑ์เกต แหมเธอหน้าจ่อยไปมากเชียวนะตอนที่เห็นฉันน่ะ ชนาหัวเราะเบาๆหล่อนตั้งใจในการมาที่นี่มาเพื่อบอกกล่าวข่าวของหล่อนเอง หล่อนจะต้องจัดการเสือกสายเกณฑ์เกตออกไปให้พ้นจากวิถีชีวิตของพี่ไทยชนาถือว่าเป็นหน้าที่สำคัญมาก ฉันไม่ได้มาหาเรื่องหรอก มาเพื่อจะบอกให้เธอได้รู้บางอย่าง ที่คงจะไม่มีใครบอกเธอกระทั่งคุณไทย ฉันกับเขาไม่ได้พบกันแล้วนะคะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเอาเถอะฉันก็อารมณ์ดีๆมา เพื่อจะบอกเธอว่าตอนนี้ฉันเข้าไปอยู่บ้านคุณไทยแล้วนะ อยู่ในฐานะคุณผู้หญิงของบ้านแล้วฉันก็เป็นคนห่วงสามีด้วยอย่าทำให้ฉันโมโหอีกเลยถือว่าเราก็หัวอกลูกผู้หญิงด้วยกันจะเจ็บเรื่องไหนก็คงไม่เท่ากับถูกแย่งผัวอีกแล้ว ขอบิณฑบาตคุณไทยเอาไว้สักคน เธอเร่ไปหาผู้ชายคนอื่นที่ยังโสดๆซิงๆหรือไม่ก็ผู้ชายประเภทที่เมียเขาไม่ห่วงก็แล้วกันนะเกณฑ์เกต